อยากให้เธอร้องรักเหมือนครั้งแรกที่เธอได้พบเป็นไง
รักอย่าลืมทุกๆอย่าง อุ้ย
มองฉันที่หัวใจ
เขารับสมัครนักร้องออนนี่เราเอาไหม
อ้าว มีเหรอ ที่ไหน
โรงเรียน
อันนี้เรื่องจริงเหรอ
อืม
ไปปะ
เขาบอกว่ามาไปโรงเรียนกันแต่หนูโทรหาก่อนว่านักร้องกำลังจะไป พี่เล่
ไม่เอาหมูไม่เอาหมู
ทำไมอะกำลังไป
ไม่เอาหมู ไม่เอาหมูไม่เอาหมู
กำลังไปจ่ายค่าตัวด้วยเตรียมค่าตัวไว้ด้วยกำลังไปนักร้องกำลังไป
ไม่เอาหมู
นักร้องกำลังไปแล้ว
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนข้างๆหนามเดนิส
โอเลนักร้องกำลังไปนักร้องเสียงเพอกำลังไป
โอเคโอเคขึ้นโกรอนะ
บอกว่ามากับดาวลูกทุ่งอันดับหนึ่งเลย
โอเลโอเล เขารอเลยอ๋อนี่เขารอเลยอ่ะเขาบอกเขารอเลย
จริงเหรอ เนี่ย ดาวลูกทุ่งอันดับหนึ่งของ KK Town เลย
ขำไม่เอาหมูไม่เอาหมูเกินไปหรือเปล่า
ไม่อยากจะเคลมตัวเองเลยนะแต่ว่ามันไม่มีใครมายืนข้างๆแล้วต้องยืนคนเดียวยืนหนึ่งอะ
ยืนหนึ่งเลยนะ
แมนแมนครับ
อาจจะเพลอก็เพียงแค่สายตาเพราะว่าใจฉันรู้ว่ามีเธอในใจ เท่านั้น อยู่ตรงนั้น
นั้นจะคิดถึงฉันมาก
เท่าไร
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
อยู่ตรงนี้รู้ไว้เลยว่าคิดถึงเธอ
พี่เล่
หมูแพนด้า
นักร้องมาแล้ว
เจได้มาแล้วครับ
ดาวรุ่งอันดับหนึ่งของ
เอาเลย
KKTown
เอาเพลงอะไรล่ะ
อยากได้เพลงอะไร
โอนเงินกีดหรือเปล่างะโกนมาแค่งี้งะแค่55,000งี้
อยาก
ก็55,000ไงไม่ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ย แล้วนักร้องแต่ละคน
สองกิน
สองชิ้นเหรอ
สองชิ้นใช่สองชิ้น
นั้นเอาคืนไปหนึ่งชิ้นนะ
ได้นะ
ออนนี่แต่มันต้องใช้สองชิ้นออนนี่ในการตีบัตรนะ
เอาเหรอ ทำไงดีล่ะไม่มีตังค์อะสิ เดี๋ยวป๊าป๊าด่านะ
พี่ช้างสวัสดีค่ะพี่ต้นพี่ซีซีพี่ป๊อปปี้พี่นิดสวัสดีค่ะพี่นัทสวัสดีคร
นี่ครับ เดี๋ยวค่อยซื้อั
เอา
บ
เพิ่มเอาอัน
น่า
พี่แนทสวัสดี
นี้ไปขายป๊าป๊า
สงสาร
ครับพี่เด
ต่อสัก 58,000
ฟเจได้ตัวแตกทุก เริ่มเลย
ไทเทเนียม
ไป
เอาเพลงอะไรครับคุณเจเร่
หนูฟังได้หมดเลยเพราะว่าตอนนี้หนูเบื่อมากนะ หนูก็เลยอยากได้นักร้องเสียงใสๆมาร้องให้ฟัง
พวกเราไงเสียงใสๆ
ถูกต้องแล้วก็เลยต้องเป็นหมูแพนด้ายังไงล่ะ
นอกจากหนูมีใครติดต่อมาไหมพี่เล่
เอ้ยเล่ cancel หมดเลยเล่เอาหมูแพนด้าคนเดียว
โหเป็นไง ก็แน่นอน
พี่ลงพี่ล็อกอะไรไม่เอาเลยนะ
cancel หมดเลยเหรอ
ใช่ครับ เพราะว่าเล่อยากฟังเสียงใสๆของหมูแพนด้าน่ะ
จริง
โอ้ยอันไม่อยากฟังบิงซูสินะ
เล่ก็อยากฟังพี่บิงซูด้วยประสานเสียงกันเลย
ช่วงนี้อารมณ์เป็นยังไงล่ะ
ช่วงนี้ ก็ดีนิดนึง
อยากให้เธอลองรักฉันเหมือนครั้งแรกที่เคยได้รักกันลืมทุกๆอย่างลืมในหัวใจ
ไปมาไปมามามาหน่อยมา
เราถ้าใครก็ได้ ให้เธอเจอแต่น้ำตารักเหมือนครั้งแรกที่เธอได้พบรัก เอานี่แค่นี้เอานี่ต่อให้หน่อยเอานี่ต่อให้หน่อย
มาเอาหน่อยมา
ไม่มีคน
เธอเสียใจ
พี่บิงซูคุมโทนเหรอพี่แชทถาม
ฉันเหมือนครั้งแรกที่เราได้พบรักและลืมทุกๆอย่าง ที่หัวใจ ลองรักให้นายไม่ต้องกลัวหรอกน้ำตา
หมูแพนด้าแรปให้ฟังหน่อย
โอเล MRE ไหวไหม
ไหวหมดได้ทุกเพลงเลย
พอดีพี่ชายหนูเป็นแรปเปอร์นะ
โอ้โห เหนือสมุทรเหรอ
ถูก
ว้าว
ต้องตั้งใจฟังหน่อยนะ
ได้เลย
โอ้ยหาเนื้อไม่เจอนะ
พี่แชทบอกว่าขออนุญาตเปลี่ยนช่องกันเต็มเลยคืออะไรอ่ะหมู หมิ่นนะ
พี่หมูร้องไม่ดีไง
ใช่
เปลี่ยนไปไหนจะเปลี่ยนมาฟังหนูเหรอที่ช่องหนูเหรอโอ้
อันนี้เออใช่ใช่ด่าสิด่าสิด่าเลย
จะเปลี่ยนมาฟังหนูที่ช่องหนูเหรอ
ถูกถูกถูกด่าเลยด่าเลยหมิ่นเหรอ หาเนื้อสินะ
พร้อมไหม
พร้อมที่สุดในโลก
แฮม แฮม วอร์มคอรอเลยแฮม ไป MRE Ready to E A U N me
กิ้วกิ้วกิ้ว
ไม่ใช่ NBC U D Me
โต
จะ U N me
เออ
Hell 1 2 3
เฮ้
พาเธอไปเที่ยวซิดนีย์
เออวู้
พอลงวานอนิน
เด็บเด็บ
กางกินนอนยิน
เอ้
จางกึ่งวิสองคี
โยโยโย
เย่
ช่วงนี้ติดต่อ
ย่า
เออ
นั่น you and me
ไอ้เหี้ย
ย่า
ก็ทำเพลงมา
วู้
ย่า
เกเลซิง จริงเลยที่สายฟ้าจังๆโอ
อู้จังๆด้วย
้ ทำมาทำนินนม
เออ
ติดผม MRE
เฮ้ย
Ready to E
ฮู้
You and me ไม่ใช่เป็นมีซี
โต๊ะโต๊ะ
ไปดูดินี่
ดูกันเออดิสนีย์
เฮ้
เฮ้
Hello 1 2 3เจอแก้ววิกกี้
ดูที่ เจเจวิกกี้ด้วย
พาไปเที่ยวซิดนีย์
ซีรีส์ไปไป
โอ้
โอ
ห้องก็ไม่มีเพลงนะ
้
เพื่อนนุ่งก็หามันนี้ เรื่องว่างนางวันนี้ โลกวุ่นวาย is boring
เออวุ่นวายเว้ย
เฮ้
เฮ้ย
โย่
โย่
ห้องคุณสินี้
ฮี
ไม่มีสีน้ำให้กูแต่ไหน เฮ
เออ้
บู บูบูบู
ฟูด้วยอุ้ย
โอ้โห
โอ้
MRE Ready to E นายยูโนมีไม่ใช่เป็น
โย
BC
เป็นดีซี
ไปดูดินี่
ไปดูไปด
Just you and me
ู อยู่แอนมี
เฮ้
เฮ้เฮ้
เฮ้
เฮ้
เหนื่อยแล้วนะ
เหนื่อยแล้วเหรอ
เฮ้ยเอาท่อนฮุกเลยแล้วกันท่อนจบเลยท่อนจบเลยเหนื่อยแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยตุยตุยเอาตุยตุย
ได้เลย ไปดูซิดนีย์พากูไปเที่ยวซิดนีย์เฮ้ ฟังนะเว้ยฟังนะเว้ย ฟังนะ มีอะไรให้พวกมึงฟังสาวสาวรถกูตุย
ฟัง ตุย
แกล้งกูสโมกิ้งกุยน้ำหมกน้ำหมักในปุ๋ย ถ้าไม่อยากโดนไปกินน้ำลายนะปุ๋ยถ้าบอกว่าผิว
เพียว
น้ำเงี้ยวพ่อมึงสีถุย
โอ้
เดินนี่ฉันผ่านฉลุยต้องไปเกาะสมุย
หมุย
MRE man
แมนวู
จบแล้ว
้พอที่สุดในโลกเลย
พอไหม
โอ้
พอไหม
พอที่ส
พอุ
ด พอมากหมูแพนดูกระเป๋าอลุย
กระเป๋า119
119 หรอ
บิงขอด้วยบิงขอด้วย 67 67
ได้มาเป่าอะไร เดี๋ยวดัดนะ 119ก่อน
ใช่
สาวฉันเจอไอรีนเนี่ยมองตรงไปเห็นป่ะหัวส้มๆยืนอยู่ข้างๆโรงเรียน
ไหน นั่นทำเป็นมือ
นาน
เย
นาน
มา69หร้อ
6 67ครับ67นาน
เอ๊
นั่น
<laughs> รวยรวย
ะ
ขอบคุณครับเอานี่อีกเพลงเอานี่เอาอีกเพลงเอานี่ของเพลงเอานี่ของเพลงเอานี่มา
รวย รับจ็อบนี้ดิ เพลงอะไรดีอะ อืม
เล่ฟังแบบสู้ชีวิตนะแต่ชีวิตก็สู้เล่กลับเหมือนกันตอนเนี้ย
เพลงอะไรดี สู้ชีวิตเหรอ เพลงสู้ชีวิตเหรอ
ใช่แล้ว มาลองเพลงพระเจ้าตากเป็นไหม
นี่เพลงนี้ดีกว่าเหมาะกับเร่ อยากเจอคนจริงใจอ่ะเมียไม่แถวเนี่ยอยากเจอคนเดียวเนี่ยแถวเนี่ยเมียไม่ยังไง
ดับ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 
ถ้ามียกมือขึ้น
ดับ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 
ชูนิ้วก้อยกับนิ้วชี้ เป็นสัญลักษณ์ว่ารักเดียวใจเดียวกระดิกนิ้วชี้เอ๊ะอีกด้วยนาเร เจอแต่คนใจดำอาชอบทำให้ช้ำสวงเจอแต่คนรวงหลอกกันเสมอ
ดับดับดับ
คนจริงจังจริงใจไม่เคยเจอ
กรู
เป็น
พอมากเลยพอมากเลย
นี่
นะ อยากเจอคนจริงใจอ่ะ
มีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ย
ถ้ามียกมือหน่อย ชูนิ้วก้อยกับนิ้วชี้
ฮิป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 
แต่ว่านักร้องสองคนนี้เพลงที่ร้องได้ค่อนข้างจำกัดนะ
ใช่ใช่ครับ
หมูแม่ด้วยอยากฟังบัวลอยเจ้าเพื่อนยาก
เฮ้ย
สักหนึ่งฮุก
โอเล่
เฮ้ยไอหมูไป
อะไรกันน่ะ
หาเนื้อแป๊บหาเนื้อแป๊บ เนื้อ เพลง บัวลอย บัวลอยเจ้าเพื่อนยา ทำไมจากเร็วเกินไป บัวลอยไปอยู่ที่ไหนใครรู้บ้างไหม ไหนที่คำหนึ่งบัวลอยเดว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  เดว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  บัวลอยเขาเป็นชายหนุ่มตาลีลำเดอเดอดาดา แม่รูปร่างแม่ไม่โซภาจิตใจลำฟ้าแล้วล้มยาบัวลอย เป็นเพื่อนคุยยามเพื่อนวาเวเป็นพ่อครัวยามเพื่อนหิวโหยเป็นหมอใหญ่ยามเพื่อนโอดโอยหาหยุกยามารักษาบรรเทา บัวลอยถึงวัยเกณฑ์ทหารพิกลพิการอย่างดีหนึ่งประเภทสอง อาสารับใช้ชาติพี่น้อง หัวใจครับพองกล้าหาญอดทน เฮ้ ไปคนหนักเอาเบาสู้อุตส่าห์มานะถ่อมตนช่วยเหลือเพื่อนเพื่อนทุกคนร่วมทุกข์ร่วมสุขไม่สนใจบัวลอยเจ้าเพื่อนยาทำไมจากเร็วเกินไป บัวลอยไปอยู่ที่ไหนเคยรู้บ้างไหมใจคิดคำหนึ่งบัวลอย
แน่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 
แนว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 
เอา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 
แต่แนวแนวแนวแต่แนวแนวแนวแต่แนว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 
เอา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  กรุ
จบแล้ว
โอ
ว้าวของจริง
้ perfect perfect เพลงนี้ perfect ที่สุด
perfect
มาก The best
perfect คุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์ที่เสียไปวู้
คุ้ม
perfect คุ้มมากม
ได้อีกนะได้อีกนะ
สุดๆคุ้มสุดๆ
าก
แถมให้ได้นะบอกก่อนปกติร้องเพลงเดียวนะครับเนี่ย
คุ้มมากมาก เล่หมด10,000จะต้องมาฟังเพลงเพราะๆแบบนี้วู้เพราะมาก
จริง เราให้คนอื่นมาฟังเพิ่มไหม
นั่นสิ เพื่อเขาจะติปให้เราบ้างเนาะสาว
ใช่ของดีต้องแบ่งกันหรือเปล่าพี่เล่
ใช่
นั่นน่ะสิแต่เล่ประกาศแล้วไม่มีคนตอบกลับเลย งงเหมือนกันนักร้องเสียงใสขนาดนี้
พี่เล่แจกตังค์ไหมใครมาฟังให้500
อืม เออหมู หมูเอ้ย
แมว
<laughs> หมูเอ้ย เราจะทำแบบนั้นกันเพื่ออะไร
ใครมาฟังให้500พี่เล่
แต่เล่ไม่มีเงินแล้ว
แล้วอย่างนี้เขาจะได้ยินเสียงหมูแพนด้าได้ยังไง
นั่นน่ะสิ
เรามีโทรโข่งไหมที่แบบกระจายเสียงทั่วโรงเรียนมีห้องกระจายเสียงไหม
อืม หมูแพนด้า shouting หรือยัง
ยัง
shouting ให้เผื่อคนเนี่ย เห็นไหมคน
กลัวเขาลุกขึ้นเอาไม้มาตี
เขา sit up อยู่เผื่อเขาอยากจะฟัง แต่เขาไม่รู้ว่าฟังอะไร
ออนนี่ไปเพลงต่อไปของออนนี่พี่เล่ขอเลย
เพลงอะไร พี่เจเรกขอมาเลย
เจเล่อยากฟังเพลง อยากฟังเพลงของพุ่มพวงดวงจันทร์สักหนึ่งเพลงหนึ่ง
พุ่มพวงนะครับ
ใช่แล้วครับเอาอะไรก็ได้ จะมาเหมือนเจแอดนี่มาครับ <laughs> อย่าว่าน้อง
พุ่มพวงดวงจันทร์
ใช่แล้วครับกระแสะเข้ามาสิ
เฮ้ยอันนั้นคือเพลงของพุ่มพวงดวงจันทร์เหรอ
ใช่แล้ว
ยากจังเลย
งั้นออนนี่เสนอมาเลยหนูฟังได้หมด
ขอทดสอบก่อนในหัวสมองตนเอง
ออนนี่หนูจะไปตบกับเขียวขจีแล้วนะ
ทำไมอ่ะแย่งสีเขียวเหรอ
ใช่แล้ว
ตบที่ไหนหลังโรงเรียนเหรอ
เดี๋ยวนัดเขียวขจีเลย
ตบตรงไหนอ่ะ นัดตบเลยใช่ปะ
ก็เขาจะเป็นเจเล่ดาวยั่วออนนี่
เอาเหรอ อืมเห็นไหม มันต้องตบกันแย่ง
ถูกไม่เป็นแล้วนะตำรวจอ่ะเป็นเจเล่เรายั่วดีกว่า เล่จะไปจิกหัว
ตบเลยห้ามต่อยตบเท่านั้นใช้มือตบ
เล่ไม่ต่อยเล่จะไปจิกหัวแล้วก็ให้
ถูกจิกหัวดึงวิกออกมาดึงวิกออกมา
ถูกต้องถูกต้องแล้วก็ให้เลือดอ่ะมันออกแบบตามเล็บแล้วเล่ก็จะเอาเลือดนั้นอ่ะมาย้อมสีผมสีแดงให้กับเขียวขจี
ถูกเก่งมากเก่งมาก นัดตบห้องน้ำโรงเรียนไหม
หลังห้องน้ำดีกว่าในห้องน้ำมันมีคนดูดบุหรี่เลยไม่ชอบมันเหม็น
โอเลโอเล
นัดตบเลยหลังโรงเรียนเลย
ใช่แล้วจะจิกหัว
เดี๋ยวให้รุ่นพี่ไปยืนดู
ไปซื้อสมุดแป๊บ
เอากี่โมงอะเอากี่โมง เด้จะเอากี่โมงนี่เดี๋ยวหาเพลง
เล่เล่ได้ตลอดเวลาเพราะว่าเล่ว่างนะ
มาแล้ว
อะไรอ่ะเว้ย ว้าว ว่าเต้นเต้นเต้น
ขยับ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 เข้ามาสิ กาแซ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 เข้ามาสิ ขยับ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 เข้ามาสิ กาแซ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 เข้ามาสิ
เอ๊ะเอ๊ะ up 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 เอ๊ะ เอ๊ะ up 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 กรู สาว เอ๊ะเอ๊ะ
คุณรักปักดวงใจปองหากมามองนั่งมองฉันก็ขอติไก่เข้ามานี่ ติดเข้ามาสิ ถ้าจาริรักสาวต้องก้าวไว้ร้องไงอะ
ได้หมดเลยมาสวยแล้วดีแล้ว
ยากนะยากนะยากนะเพลงเนี้ย
ดีแล้ว
ยากนะ
ขอเพลงแบบว่าโจ๊ะโจ๊ะหน่อยมา
โจ๊ะโจ๊ะ
ใช่เลยได้หมดเลย
ไป ไป
ไปโจ๊ะไหนอ่ะ
ใช่โจ๊ะโจ๊ะ
ไป
เขามีหลอดมาให้นี่หว่า
ไปหมูไป
ดวงตะวันส่องแสงอาทิตย์สดใสอยากกินแกงหน่อไม้งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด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 เพลงเนี้ยวันนี้เพลงเนี้ยเพลงเนี้ย
อ่ะเมื่อกี้คือเพลงเหรอหมู
งัด งัดนั่นนั่น
ใช่มันคือเพลงงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้ง
อ๋อ
นี่
งัดทั้งงัดพี่เล่ เอ๊ะ
โจ๊ะโจ๊ะ
เอ๊ะ โจ
โอ้ยเหมาะกับท่าเต้นเล่มากเลย
โยโย โยโยโจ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 
เป็นคาราโอเกะที่โจ๊ะมาก มีวาฬตัวหนึ่งคอยว่ายน้ำมาดูเจ็บช้ำซ้ำโอรากว่าที่เคย มันพยายามตามลากสามเชยแต่สุดท้ายมันก็เตยเนินน้ำตา จงจำไว้ ว่ารักใคร อย่าทำให้ใจต้องเจ็บ งามห้องทำให้ ทำให้ มันต้องแพ้ภัยตัวเอง
เล่เรียกลูกค้าให้แล้วรอก่อนนะ
จะมีคนมาไหม
เล่เรียกคนมาเหรอ
ใช่แล้วเล่อยากให้ทุกคนร่ำรวยน่ะ
พวกเราจะต้องรวยแน่ๆ
ออกจะพอ
เล่อยากให้หมูแพนด้ากับหมาร่ำรวยน่ะเผื่อได้ทิป
หมูแพนด้าอยากได้สัก100,000จากการร้องเพลง
หมูแพนด้าต้องทำได้แน่ๆ
อุ้ยสาวเพลงนี้ สาว
ว้าวชอบชอบชอบ
ชอบชอบชอบ
<laughs>
ผมอ่ะ กะละร้องต่องแต่งชอบพรศักดิ์ส่องแสงผมอ่ะ
ต้องแปง อืม
ไถนาเบิด200,000ได้ดอกเบี้ยเป็นของแถมผมอ่ะ
อืม
หวานให้อยู่กลางแดดหวานจังใดบอกก็บ่แดกผมอ่ะ เมื่อบันไดยามเขาแดงปัดสุดท้ายบ่มีผงแหง
ผมเพลง กระมังปองแปง
ยากนะ
อื
ยากนะ
ม
เก่งนะ
ยากนะเร็วนะ
เก่งนะ
เก่งนะ
อื
ติปยังติปยัง
ม วิ ได้เสมอ67119ใช่ไหม
67ครับใช่แล้วก็ 119ครับ
กับ 119ถูกต้องผมอาอึมกระมังปองแปงอยากเป็นพรศักดิ์ส่องแสง
ชอบพรศักดิ์ส่องแสง
ผมอาอึม โอ้ขอบคุณค่ะ ไปฮับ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 ไปไป
<laughs> ซื้อความสุขซื้อความสุข เล่นเป็นนักเต้นเหรอพี่โอ้ย
ครับ เตรียมเข้าแล้วมามามา ครับ ครับ
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคามิซึมิดา
ครับ ได้ ชุโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาก็มาซื้อดีดา
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึมิดา
เอาลูกจ๋า ชุโกวาที่หนูอยากได้ ชุโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวากิซื้อดีดาพี่น้องร้องว้าวข้างบ้านร้องเย่ เอาไปต่อนะ
เอาร้องดิร้องดิร้องไม่เป็น
มาแล้วมาเย่เย่
ประสานเสียง
ตืด
เปิดให้
เลย
ตืดตืดตืด
เฉยๆ
ชอบชอบ
ตึบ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  ตึบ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  เหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้ว ชุโกวาที่หนูอยากได้ชุโกโกวาหนูไม่ได้อยากใส่ชุโกโกวาคิมคิมทีดา มาแล้วแม่จ๋าชุโกโกวาพี่เล่อยากได้พี่วาพี่เล่อยากใส่ชุโกโกวาพี่เล่ขาดแล้วเอามาเย็บตูดแน่นอนดีจ๋า
เจิบเจิบเจิบ พอมากชอบที่สุดในโลกเลย
พอไหมพอไหม
เก่งมากพวกเราแม่งโคตรเก่ง
พอไห
ชอบมาก
เอาจริงๆพวกเราตั้งแบบว่าไอ้นี่ได้เลยนะ
ม
ถูกถูกถูก girl group girl group
เป็นแบบว่า ใช่
ร้องแบบนั้นเลยร้องแบบคิดมีไฟ
คิดมีไฟเหรอ
อุ้ยแก่มากเลยนะ
แกงทำเป็นแอบแอบแอบไม่ให้เธอรู้ตัวก็ดีแต่กลัวกลัวกลัวแล้วใจ
จะรู้ตัว กลัว
ก็เธอน่ารัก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 นะจนกันเธอก็นะก็เลยหนีไงแกงทำเป็นแอบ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 ให้อยู่แล้วเธอเรื่องกลัวกลัวยิ่งหวั่นไหว
รักรักรัก แอบแอบแอบ ไว้
แต่นั้นเริ่มอ่อนแอจะเพ้อจะรอนี้ไป
เฮ้ยรอดูโชว์คิดมีไฟวันสงกรานต์
โอ้ my god
จะมีหรือเปล่านะ
มีอยู่แล้ว
แต่ว่าจะเป็นโชว์อะไรกัน
เดี๋ยวให้น้องหมูไปออกเลย
เย่เย่เย่เล่นรอฟังเล่นรอฟังทุกคนต้องประสานเสียงกัน
หมูเขาออกจากวงแล้วนะรู้ยัง
ไอ
KK69 เป็นนักร้องเดี่ยวหมูแพนด้าไง
ใช่หนูเป็นนักร้องเดี่ยวหนูไม่เป็นแล้วไอด
อุ้ย
ร้องคนเดียวอ่ะ
อลวงน่ะ หนูเป็นเดบิวต์เป็นนักร้องเดี่ยวเป็นแบบไอยูอ่ะถือกีตาร์แล้วก็ร้องเพลง
โว โว้ โว้
เป็นไง อุ้ยเราต้องไป airdrop ออนนี่ airdrop ออนนี่ airdrop ไป
สาวไอดอปเราปะ สาวไอดอปเรา
เดี๋ยวไปเชียร์นะ
เล่น airdrop
โอ้ยเครียดอะ แป๊บนึงแป๊บนึงหนูหาเพลงฟังก่อนโอ้ยเครียดว่ะ โอ้ย หาเพลงฟังก่อนหาเพลงฟังก่อนโอ้ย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 หาเพลงฟังหาเพลงฟัง หาเพลงฟังหาเพลงฟังเลยหาเพลงฟังเลย หาเพลงฟังเลยหาเพลงฟังเลย ต้องหาเพลงฟังเลยอันนี้ รีบๆเลย
ออนนี่ยังไม่ได้เปลี่ยนชุดเลย
ลิน airdrop ลิน airdrop ลิน airdrop ลินลิน
พี่ไอรีน airdrop พี่ไอรีน airdrop airdrop
airdrop ลิน
สวัสดีค่ะ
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 ไปด้วยได้ไหมไม่มีรถ
รถเต็ม
มาแล้วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
ที่หนูอยากได้
โกโกวาที่หนูอยากใส่
ชุโกวาที่หนูอยากใส่
โกโกวาคิมิซึมนิดา
โกโกวา ไม่ซื้อนี่นะพี่น้องลองว้าวข้างบ้านลองเย่ เย่เย่เย่